ครับก็สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมา เรียนรู้กันในเรื่องของตัว if clause นะครับหรือว่าประโยคแบบบอกเงื่อนไขนะครับ โดย พันเอก suteekatutor นะครับ เจ้าของช่อง suteekatutor นะครับ ในส่วนนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนตัวที่เป็น if clause ก่อนเนาะ ข้อแรกนะครับก็คือ zero conditional นะครับ ก็หมายถึงว่าเป็นแบบศูนย์นั่นเองเนาะเห็นไหมนะครับ แบบนี้ก็คือ type ศูนย์นะครับหรือบางทีก็จะมีบอกว่า type หรือชนิด type ศูนย์นั่นเองนะครับ type ศูนย์นี้ก็คือ อยากให้พวกเราจำไว้นะว่ามันจริงเสมอนะครับ จริงเสมอ จริงเสมอในส่วนที่เป็นเงื่อนไขก็จะใช้ present simple นะครับ present simple tense นะครับ ส่วนที่เป็น ประโยค main ประโยคหลักก็เป็น present เหมือนกันนะครับ เรียกว่าเป็น present ทั้งคู่เนาะ present simple กับ present simple นะครับ แบบนี้นะครับ อธิบายด้วยตัวอย่างนะครับเขาบอกว่านะครับในตัวอย่างที่ยกมาแบบ zero conditional หรือว่าประโยคเงื่อนไขไทยศูนย์นะ ถ้าเราต้มน้ำให้มัน เดือดนะครับที่ร้อยองศาอุณหภูมิของน้ำนะครับ ถ้าอุณหภูมิของน้ำ ถึงร้อยองศามันก็จะเป็นจุดเดือดนะครับ หรือว่าบอยนะครับ ประมาณนี้นะครับ หรือว่าตัวอย่างเขาบอกว่าถ้า people eat too much นะครับถ้า คนเรากินเยอะผลของการกินเยอะเราก็จะ get fat ก็จะอ้วนขึ้นก็แค่นั้นเองนะครับ หรือว่า ประชาชนจะตายนะครับ โดยมีเงื่อนไขว่า they don't eat ผลของมันก็คือตาย ถ้าเราไม่กินอาหารนะครับ ถ้า พวกเขาไม่กินอาหารนะครับ แบบนี้คือ zero conditional นะครับ ก็คงจะ ต่อมาจะเป็นแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือ เป็น เขาเรียกว่า type type one แล้วกันเนาะ type หนึ่ง โครงสร้างก็จะเป็น ถ้าเป็นประโยค if clause นะครับ if clause ก็จะเป็น present simple นะครับ present simple ส่วนตัวอีกฝั่งหนึ่งตัว main clause นะครับ ก็จะเป็น future simple ก็คือปัจจุบันนี้อาจจะยังไม่จริงนะครับ แต่อาจจะจริงได้ในอนาคตนะครับ มีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นจริงในอนาคตนะครับ แบบหนึ่ง ไม่จริงในปัจจุบัน แต่จะเป็นจริงในอนาคตอาจจะพูดแบบนั้นก็ได้นะครับ อย่างเช่นตัวอย่างเขาบอกว่า if it snow a lot tonight ถ้าคืนนี้มันมีหิมะตกนะครับ พวกเขาคงจะเลื่อนการเปิดโรงเรียนออกไปนะครับ ประมาณนั้นนะ ก็คือมีการคะเนว่าพรุ่งนี้คืนนี้หิมะอาจจะตกก็ได้ประมาณนั้นนะครับ หรือว่าอีกแบบหนึ่งก็จะเป็น should นะครับ should หรือว่า would อะไรเงี้ยแล้วก็ตามด้วยกริยาช่องที่หนึ่ง ซึ่งเขาเรียกว่าในส่วนตัวนี้เขาเรียกว่า modal นะครับ modal บวกด้วย verb นะครับโอเคนะครับ ความหมายของมันก็จะเป็นการให้คำแนะนำหรือว่าเตือนถึงในอนาคตอะไรอย่างนี้นะครับ If it rain นะครับ if it rain ถ้าฝนมันตกนะครับ อันนี้ก็อยู่ในรูป simple present tense นะครับ เขาบอกว่า don't open the window ก็เป็น imperative ก็สั่งนะครับ สั่งว่าอย่าเปิดหน้าต่างประมาณนั้น อันนี้ก็คือเป็น type หนึ่งนะครับ present simple กับ future simple นะครับ future simple ก็จะต้องมี will เนาะ will แล้วตามด้วยกริยาช่องที่หนึ่งเนี่ยนะครับมาดู type สองบ้างนะครับ type สองนะ type สอง type สองก็ไม่จริงในปัจจุบันนะครับ หรือในอนาคตนะครับ ไม่จริงทั้งในปัจจุบันหรือในอนาคตครับ ไม่จริงในปัจจุบัน หรือในอนาคต โครงสร้างก็จะเป็น simple past นะครับ ใช้ past simple นะครับ แต่อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น เป็น would could ไหมนะครับ would ก็ได้ could กริยาช่วยพวกนี้แล้วก็ตามด้วย verb นะครับ ประมาณนี้ อย่างเช่นเขาบอก if I were you ถ้าฉันเป็นคุณนะ แต่มันไม่มีทางหรอก เราไม่สามารถเป็นคนหนึ่งนะเขาก็บอก I would plan the picnic for Sunday ก็จะวางแผนไปปิกนิกนะครับ ประมาณนั้น หรือว่า hurricane hit the town ถ้า hit อันนี้ก็จะเป็น verb ช่องที่สองเนาะ hit มาจากคำว่า hit กริยา hit ช่องที่สองก็ hit ช่องที่สามก็ hit นะครับแบบนี้ เพราะนั้นก็ is would <coughs> สามารถใช้ modal ในพวก could would ได้นะครับ แต่ตามด้วยกริยาช่องที่หนึ่ง แต่ว่าโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์มันค่อนข้างจะ not happen หรือว่า not hit นั่นเองนะครับ ก็จะไม่ค่อยจะเกิดขึ้นนะครับแบบนี้นะครับ มีความเป็นไปได้น้อยที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ไม่จริงในปัจจุบันแล้วก็เป็นไปได้น้อยในอนาคตอาจจะพูดอย่างนั้น ซึ่งจะตรงข้ามกับแบบที่หนึ่ง แบบที่หนึ่งก็คือ จะเป็นจริงในอนาคต คือตอนนี้ยังไม่เป็นจริงนะ ปัจจุบันยังไม่เป็นจริง แต่ในอนาคตไม่แน่ประมาณนั้น มีความเป็นไปได้ครับประมาณนั้น ฟังดูอาจจะงงๆนะ Unreal condition in the past อันนี้ถือว่าเป็น key highlight เนาะเขาเรียกว่า type สามแล้วกันเนาะ type สาม อันนี้เป็นแบบออกข้อสอบบ่อยที่สุด ก็เป็นสมมติเหตุการณ์ในอดีตว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่งไม่เป็นความจริงประมาณนั้นนะครับ ก็ดูนะครับเขาบอกในเงื่อนไขที่เป็น if clause เขาก็จะใช้อยู่ในรูปของ past perfect นะครับ past perfect tense past perfect tense ก็คือ subject บวกด้วย had แล้วก็บวกด้วย past participle หรือว่า วี สาม ประมาณนี้นะครับนะอีกครั้งหนึ่ง subject บวก had บวกบวก วี สาม แล้วกันเนาะประมาณนี้กริยาช่องที่สาม If you had been on time if you had been on time ถ้าคุณมาทันเวลานะครับ โครงสร้างของทางด้าน main clause หรือว่าประโยคหลักก็จะเป็น subject we would not have missed the train ก็คือจะเป็นนี่นะครับ เราจะใช้ would could might บวกด้วย have แล้วก็ตามด้วย past participle หรือว่าเราเรียกว่ากริยาช่องที่สามนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือไม่จริงในอดีต แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ไม่เป็นจริง ก็คือไม่มีทางที่จะเป็นความจริงเลย เป็นการสมมติในสิ่งที่ไม่เป็นความจริงตรงข้ามกับความจริงเลยนะครับ ในอดีตนะครับ อันนี้ละจะออกข้อสอบบ่อยแบบที่สาม ส่วนเสริมอีกตัวหนึ่งคือการใช้ wish wish ก็หมายถึงปรารถนาอยากให้แบบสิ่งหนึ่งเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรนะ ก็เป็นการปรารถนาก็keyword ของเรื่องนี้ขอใช้paragraph ที่ยกตัวอย่างมานะ ถ้าเราปรารถนาใน present time present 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 ก็คือเวลาที่เป็นปัจจุบันนะครับ present time อืม In the present time เนี่ย เราจะใช้รูปเป็นอยู่ในรูป past tense ปัจจุบันใช้อดีตนะครับ แต่ถ้า wish for the past time ถ้าปรารถนาถึงเรื่องในอดีตให้ใช้ past perfect tense นะ หรือว่าต้องการปรารถนาถึงอนาคตให้ใช้ would นะครับ ประมาณนี้ โอเค ฟังดูอาจจะงงๆมาดูเพิ่มเติมนะครับตัวอย่างที่ให้มาเขาบอกว่า I wish that I had today off อันนี้เขาใช้เป็น past simple past simple แสดงว่าเขาพูดถึงเหตุการณ์ปัจจุบันว่าปรารถนาปัจจุบันนี้จะให้เป็นวันหยุดนะเขาก็เลยใช้ past simple นั่นเองนะ แต่ข้อจริงก็คือ I'm working today ฉันเนี่ยกำลังทำงานอยู่เลยนะครับ ประมาณนี้อันนี้เป็นการปรารถนาในอนาคตก็คือ he wishes she would เนี่ยถ้าเป็นอนาคตจะใช้ would นะครับ ตามด้วยกริยาหนึ่ง He wish she would let him have a week off ก็เขาปรารถนาจะให้เธอให้เธอน่ะอนุญาตให้เขาหยุดยาวเป็นหนึ่งสัปดาห์เลยนะ week off นะครับ อันนี้ อันนี้พูดถึงเหตุการณ์ในอนาคต อันนี้พูดถึงเหตุการณ์ในอดีตก็จะใช้เป็น past perfect นะครับ ก็ past perfect ก็เป็น they had แล้วก็ตามด้วยกริยาช่องที่สามนะครับ ประมาณนี้นะ ในเรื่องของการใช้ wish โอเค มาดูตัวอย่างแบบฝึกหัด type หนึ่งเนาะ อันนี้ยกมาอาจจะไม่มีข้าม type ศูนย์มาต้องขออภัยด้วยนิดนึง If we จุด we there in time นะครับ อันนี้เราก็จำได้ใช่ไหมว่า type หนึ่งเราใช้เป็น present simple กับ future simple นะครับ ใน if clause นี่เราใช้เป็น present simple เนาะ เพราะฉะนั้น if we hurry เราก็ if we hurry ใช่ไหม เขาให้โจทย์ให้แปลว่ารีบนะ ถ้าพวกเรารีบนะ we อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น future future ก็ใช้ will ใช่ไหมครับ we will get we will get there in time ถ้าถ้าเรารีบเราก็จะไปทันเวลาครับ อันนี้ก็เป็นความจริงที่เกิดขึ้นได้ในอนาคตนะครับ ข้อที่สอง I to the doctor unless the plane นะครับ อันนี้ก็จะเป็น main นะ if not ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ if จุดจุด not I won't go เนาะอันนี้ I will not ก็เป็น I won't I won't go to the doctor if not the pain increase นะครับ The pain ตัวนี้ต้องเติม s ด้วยนะครับ increases นะครับ ถ้า ความเจ็บปวดมันไม่เพิ่มขึ้น ฉันก็จะไม่ไปหาหมอนะครับ แต่ฉันน่าจะไปหาหมอก็ได้ประมาณนะครับ โอเค if you นะครับ if you ก็เป็น smoke ก็เป็นธรรมดานะครับ ถ้าคุณดูดบุหรี่เนาะในสาธารณะนะครับ you will นะครับ ก็ใช้ will you will get into trouble คุณก็จะได้รับความลำบากนะครับ ประมาณนั้น โอเค อันนี้ก็คือแบบที่หนึ่งนะครับ type หนึ่ง ส่วน type สอง type สอง ก็คือไม่จริงในตอนนี้และก็อาจจะไม่จริงในอนาคตด้วย หรือว่าเป็นไปได้น้อยในอนาคต โครงสร้างของมันใน type สอง เราก็จะใช้เป็น past อะไรนะครับ past simple ใช่ไหมครับ past simple อีกด้านหนึ่งเราจะใช้เป็น would บวกด้วย verb ช่องที่หนึ่งนะครับ อ่ะอันนี้เขาบอกว่า if I have a car นะครับ ก็ต้องกลายเป็น if I had นะครับ if I had a car I would นะครับ I would drive นะครับ ก็ ฉันก็จะขับมันไปโรงเรียนนะครับ แต่จริงๆแล้วเขาก็ไม่มีรถนะครับ ประมาณนั้น If she speak ช่องที่สอง speak ก็เป็น spoke นะครับ If she spoke foreign language she would Get a job นะครับ She would get a job more easily นะครับ If I ตัวนี้ก็จะเป็นช่องที่สองก็ if I were you นะครับ If I went if I were นะครับ if I if I were you นะครับ I went I went to a lawyer ถ้าฉันเป็นคุณฉันก็คงไปปรึกษาทนายแล้วนะครับ ประมาณนั้น อ่ะ มาดูแบบที่สาม แบบที่สามก็คือไม่จริงในอดีต แล้วก็ส่งผลมาถึงปัจจุบันนะครับ เพราะนั้นก็จะใช้โครงสร้างเป็น past perfect อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น would would have บวก verb participle หรือว่ากริยาช่องที่สามนะครับ เพราะนั้นก็ if I จุดๆนะครับ if I past participle ก็จะเป็น if I had studied more I would have เนาะ I would have passed the exam ฉันก็คงจะสอบผ่านไปแล้วนะครับ ประมาณเนี้ยโอเค ส่วนข้อสองกับข้อสามก็ไปฝึกทำกันดูนะครับ อ้าวมาสรุปโครงสร้างของมันนะครับ ที่เรียนมาทบทวนมานะครับ สี่ห้า สไลด์ที่ผ่านมาก็มาดูสรุปในแค่หนึ่งตารางนี่แหละนะครับ keyword ในการจำก็คือจำเลข ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แค่นั้นเองนะครับ แบบศูนย์คือจริงในปัจจุบันหรือว่าจริงเสมอก็ได้นะครับ จริงเสมอ ความจริงเสมอนะครับ แบบหนึ่งก็คือตอนนี้ไม่จริงนะครับ แต่อาจจะจริงในอนาคตนะครับ ส่วนแบบที่สามนี่ก็คือไม่จริงในปัจจุบันและก็เป็นไปได้น้อยในอนาคต ส่วนแบบที่สี่โอ้ขอโทษนะครับ แบบที่สามก็คือไม่จริงในอดีตนะครับ ที่สำคัญคือต้องจำโครงสร้างในส่วนที่เป็น if clause ได้นะครับ ในส่วนที่เป็น if clause เนี่ยแบบศูนย์เขาจะใช้ present simple นะครับ แล้วในส่วนที่เป็น main clause ก็จะใช้ present simple เรียกว่า present simple ทั้งคู่กับ present simple นะครับ แบบศูนย์ตัวอย่างเขาบอกว่า when the sun go down นะ ถ้าดวงอาทิตย์มันตกลงไป ผลของมันก็คือมันจะ get dark ก็คือมันจะมืดนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นจริงในปัจจุบันหรือว่าจริงเสมอจริงทั่วไปก็แล้วแต่ อันนี้คืออาจจะจริงในอนาคต เมื่อพูดถึงว่าจะจริงในอนาคตมันก็เลยต้องมี will บวก infinitive หรือว่าบางทีอาจจะใช้คำว่า future ก็ได้นะครับ หรือว่าอนาคตนะครับ will infinitive อันนี้ก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น if หรือว่า when ตามด้วย present simple นะครับ ตัวอย่างก็อย่างเช่น if it doesn't rain tomorrow ถ้าพรุ่งนี้ฝนมันไม่ตก we will go to the beach เราก็จะไปในอนาคต ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะได้ไปหรือเปล่า ส่วนแบบที่สองก็คือไม่จริงในปัจจุบันแล้วก็เป็นไปได้น้อยในอนาคตนะครับ ก็จะใช้โครงสร้าง if past simple นะครับ if บวกกริยาช่องที่สอง แล้วก็อีกด้านจะเป็นใช้ would บวกด้วย infinitive นะครับ ก็อย่างเช่น if I were you ถ้าฉันเป็นคุณ I wouldn't worry ฉันก็จะไม่วิตกกังวลนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็แบบที่สามก็คือ if บวก past perfect past perfect ก็จะเป็น would have could have บวก past participle นะครับ อันนี้ไม่จริงในอดีตแล้วก็จนถึงปัจจุบันด้วย If I had understood the instruction ถ้าฉันเข้าใจคำสั่งนะ ถูกต้องก็ I would have passed the exam ฉันก็คงจะสอบผ่านไปแล้ว โอเค ก็อยากจะให้ผู้ที่เข้ามาชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกศิษย์หรือนักเรียนที่เตรียมตัวสอบเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกนะครับ ได้ดูนะครับ ได้เอาโครงสร้างนี้ไปฝึกเขียนนะครับ แบบศูนย์โครงสร้างของมันก็คือเป็น present นะครับนะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น will ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ sorry ขอโทษ โครงสร้างจะเป็น present กับ present เลยนะครับ ด้านนี้ present กับ present นะครับ แบบนี้ ตัวอย่างก็อย่างเช่นอะไรล่ะ if he drink coffee if ผลของมันก็คือ he อะไรนะ he stay all night เขาก็จะอยู่ทั้งคืนประมาณนี้นะครับ ถ้าเขาดื่ม coffee อันนี้เป็นความจริงเฉพาะตัวบุคคลเนาะประมาณนะ เฉพาะบางคนกินกาแฟแล้วก็หลับได้เลย แต่ในส่วนบางคนกินแล้วก็คือไม่หลับก็คือต้องอยู่จนทั้งคืนเลยอะไรประมาณนี้ ก็คืออันนี้จริงเสมอเนาะใช้ความจริงทั่วไป หรือว่าจริง ใน ปัจจุบัน ประมาณนี้นะครับ แบบที่ศูนย์นะครับ ส่วนแบบหนึ่งนี้ก็จะเป็น present simple นะครับ และอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น will ใช่ไหมครับ will บวกด้วย กริยาช่องที่หนึ่งเนาะ วี หนึ่ง นะครับ หรือว่าเขาเรียกว่า infinitive ก็ได้นะครับ present simple อย่างเช่นก็ อันนี้ อาจจะบอกว่าจะจริงในอนาคตเนาะ ตัวอย่างก็ if he แล้วกันเนาะ if he come if he come tomorrow I will go with you โอเค ก็แบบนี้นะครับ ก็คือถ้าเขามาพรุ่งนี้ ถ้าพรุ่งนี้เขามาก็ฉันก็จะไปกับคุณนะ ประมาณนี้ นะครับ ก็มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต แบบที่สองก็คือ ไม่จริงในปัจจุบันนะครับ แล้วก็ ในอนาคตก็มี ก็ไม่จริงอะไรประมาณนั้น เป็นไปได้น้อยในอนาคตนะครับ น้อย ในอนาคต ก็จะเป็น past นะครับ past simple อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น would นะครับ บวกด้วยกริยาช่องที่หนึ่งเนาะ อย่างเช่นก็เป็น if she came if she came to school she would See me เธอก็ควรจะเห็นฉันนะครับ แต่ข้อเท็จจริงแล้วคือ มันอาจจะไม่เจอนะครับ ก็อาจจะไม่ได้เจอฉันนะครับ แล้วก็แบบที่สามอันนี้ก็จะเป็น past perfect นะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น would have บวก verb ช่องที่สามนะครับ นี่คือไม่จริงในอดีตนะครับ If I had studied hard ถ้าฉันเรียนหนักเนาะ I would have passed the test. ฉันก็คงจะทดสอบผ่านนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ไปฝึกทบทวนแล้วก็ฝึกจำเอานะครับ ว่าให้มันเข้าใจแล้วก็สามารถที่จะทำข้อสอบ if clause ได้นะครับ ก็หวังว่าเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมจนสามารถเอาไปพิจารณาข้อสอบนะครับ แล้วก็ทำข้อสอบได้นะครับ ก็คงเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องให้ด้วยครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ